สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแบต GS N หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ นะครับ ลูกค้า เอามาให้ฟื้นฟูนะครับ มาดูค่า ซี ซี เอ กันก่อนนะฮะว่า มี ซี ซี เอ เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ลูกแรกนะครับ ซี ซี เอ เหลืออยู่ สองร้อยหกสิบ แอมป์ แรงดัน สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง โวลต์นะครับ เป็นแบตไฟหมดนะครับ สิบเอ็ด โวลต์ ลูกที่สองนะครับ วัดได้ สิบ โวลต์นะครับ ซี ซี เอ เหลืออยู่ แปดสิบห้า แอมป์เครื่องแจ้งว่า bad cell นะครับ เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับว่า ลูกทางขวามือนะครับแบตจะเสียจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแบตยังดูแผ่นธาตุแล้วนะฮะแผ่นธาตุยังยังดีนะครับ ความเข้มน้ำกรดนะครับถ้าเหลือ สิบเอ็ด โวลต์แล้วก็เหลือ สิบ โวลต์เนี่ยนะฮะ กรดจะต้องจืดนะครับ นี่นะฮะแดงจมเลยนะครับ วัดแค่สองช่องนะครับ ลูกละสองช่องนะครับที่เหลือก็คือกรดจืดหมดทุกช่องแล้วก็ ระดับน้ำนะครับ ลูกค้าใส่น้ำใส่น้ำมานะครับ เกือบเกือบจะเต็มเลยนะครับผมต้องดูดดูดออกนะฮะ เป็นน้ำที่ไม่มีความเข้มกรดอยู่เลยนะครับลูกค้าลอง ลองชาร์จดูแล้วนะครับลูกค้าบอกว่าชาร์จไม่เข้า นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะทำได้ไหมนะครับลูกนี้ ลูกซ้ายมือไม่น่าเป็นห่วงนะครับลูกขวามือลูกนี้น่าเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวจะเน้นดูที่ลูกนี้นะครับว่า วัดได้สิบโวลต์เนี่ย แบตจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ผมจะใช้เป็นเครื่องเพชร นะครับ ทั้งสองลูกเลยนะฮะ แบต แบตเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับ ถ้าชาร์จที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบสอง แอมป์นะครับ ผมจะตั้งเป็นโหมดชาร์จ ปกติไว้ก่อนนะครับ ก็คือ ชาร์จไปที่ สิบ แอมป์นะครับ ใช้โปรแกรมที่หนึ่งนะครับ โปรแกรมที่หนึ่งในการชาร์จ นะครับ ทั้งสองเครื่องเลยนะฮะ แล้วเราก็เปิดสวิตช์ตั้งค่าแล้วเปิดสวิตช์ แล้วรอให้เครื่องทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวรอจนเครื่องชาร์จ หยุดทำงานนะครับ แล้วเราค่อยมาวัดค่า ซี ซี เอ แล้วก็ค่าความเข้มน้ำกรดกัน นะครับ ว่าแบตทั้งสองลูกนี้นะฮะ ลูกทางขวามือที่วัดได้ สิบ โวลต์เนี่ยจะรอดไหมนะครับ ครับ มาดูกันต่อนะครับ จี เอส เอ็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้งสองลูกนะฮะ ตอนต้นคลิปผมตั้งเป็นโปรแกรมที่หนึ่งนะครับ ปรากฏว่า เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมนะครับ เป็น โปรแกรมที่สี่นะครับ ทั้งสองเครื่องเลยนะฮะ ตั้งเวลาไว้ สามชั่วโมงนะครับ กระแสที่ใช้ชาร์จก็คือ สิบสอง แอมป์นะครับ ตอนนี้ครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะฮะ เรามาดูค่า ซี ซี เอ นะครับว่า ซี ซี เอ จะเพิ่มขึ้นมาที่เท่าไหร่นะครับ ในเวลา สาม ชั่วโมงนะฮะ ดูลูกทางซ้ายมือนะครับ ลูกนี้ไม่มีปัญหานะครับ ได้มา สามร้อยแปดสิบ แอมป์แล้วนะครับ ค่า ซี ซี เอ ค่าแรงดันได้อยู่ที่ สิบสองจุดห้าหนึ่ง โวลต์นะครับ ค่าความต้านทานเหลืออยู่ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ มิลลิโอห์ม แล้วเรามาดูลูกขวามือนะครับ ที่เราวัดค่าก่อนทำได้ สิบ โวลต์นะครับ ลูกที่วัดค่าได้ สิบ โวลต์นะครับ ตอนนี้ได้ ซี ซี เอ มา สามร้อยสิบห้า แอมป์ แรงดัน สิบสองจุดศูนย์สี่ โวลต์ ค่าความต้านทานเหลืออยู่ เก้าจุดห้าหนึ่ง มิลลิโอห์ม เดี๋ยวผมจะลอง test test load ดูก่อนสักรอบหนึ่งนะครับ ตั้งค่า โหลดไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับ ลูกทาง ซ้ายมือนะครับ test โหลดแล้วผ่านนะฮะ คราวนี้มาดู ลูกขวามือนะครับลูกที่มีปัญหานะครับ ที่วัดค่าได้สิบโวลต์นะฮะ แรงดันเหลืออยู่สิบสองโวลต์นะครับเดี๋ยวจะลอง test โหลดดูก่อนว่าร่วงไหมนะครับ เข็มไม่ร่วงนะฮะ ถือว่าผ่านนะครับแล้ว มาดูค่า ซี ซี เอ หลังจาก test โหลดแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับ แบตสองลูกนี้นะฮะ ตอนทำเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะดึงโหลดซ้ำอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนท้ายคลิปนะฮะ อันนี้เป็นลูกทางซ้ายมือนะครับ ซี ซี เพิ่มขึ้นนะครับเป็นสามร้อยเก้าสิบแอมป์ มาดูอีกลูกหนึ่งนะครับลูกขวามือนะฮะ ซี ซี เพิ่มขึ้นนะครับแรงดันเหลืออยู่สิบเอ็ดโวลต์เลยนะครับ เบื้องต้นนะฮะลูกขวามือไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็น แบตช็อตที่วัดโวลต์ได้สิบโวลต์เนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบตที่ช็อตเนี่ย ตอนดึงโหลดก็จะรู้เลยนะครับว่า แบตลูกนี้ใช้งานไม่ได้นะฮะ ผมจะชาร์จต่อนะครับ ผมจะใช้เป็นโปรแกรมที่สี่นะครับ แต่กระแสเนี่ย ผมจะ ลดกระแสลงนะครับ ผมจะลดกระแสลงนะครับให้เหลือ สิบแอมป์นะครับ เอาแปดแอมป์ดีกว่านะครับโปรแกรมชาร์จในโปรแกรมที่สี่นะครับเวลาผมตั้งไว้ หกชั่วโมงเลยนะครับชาร์จข้ามคืนนะฮะ ตั้งค่าเสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ปล่อยให้เครื่องทำงานนะครับ มาดูผลพรุ่งนี้เช้านะครับว่า แบตมีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในการชาร์จข้ามคืนนะครับก็ จะใช้กระแสให้ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุนะฮะ แบตอาจจะมีปัญหาโดยที่ เราเช็คแล้วไม่เจอปัญหานะครับแต่ระหว่างชาร์จอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับใช้กระแสให้ต่ำไว้ก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวครบหกชั่วโมงนะครับพรุ่งนี้เช้า ค่อยมาดูค่าของแบตกันว่า ทั้งสองลูกนี้ จะได้ค่ากลับมาที่เท่าไหร่นะครับ เอาครับมาดูกันต่อนะครับ จากที่ชาร์จเอาไว้จนกรดเข้มนะครับทั้งสองลูกนะฮะ มาดูค่าความเข้มน้ำกรดกันก่อนนะครับ กรดกลับมาเข้มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ นะครับ ทั้งสองลูกนะฮะ มาดูค่า ซี ซี เอ กันนะครับว่ามี ซี ซี เอ อยู่เท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราชาร์จจน ความเข้มกรดกลับมาที่ความเข้มปกติแล้วนะฮะ ลูกทางซ้ายมือนะครับ ซี ซี เอ ได้ หกร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ค่าความต้านทานลดลงเหลือ สี่จุดหกศูนย์ มิลลิโอห์ม มาดูลูกทางขวามือนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ตอนแรกที่วัดได้ สิบ โวลต์นะฮะ เครื่องแจ้งมาว่าเป็นแบต bad cell นะครับ ซี ซี เอ ได้มา หกร้อยสิบห้า แอมป์นะครับค่าความต้านทานลดลงเหลือ สี่จุดแปดเจ็ด มิลลิโอห์ม จากการทดลองทำดูนะครับ จากเครื่องวัดที่วัดได้ สิบ โวลต์นะครับแล้วเครื่องแจ้งมาว่า เป็นแบตที่ เซลล์แผ่นธาตุเสียหายนะครับก็คือเครื่องแจ้งมาว่าเป็น bad cell นะครับ ก็ทำการชาร์จ จนกรดกลับมาเข้มนะครับสองลูกนี้ไม่มีการปรับกรดนะครับแค่ชาร์จอย่างเดียว นะครับโดยใช้เครื่องเพชร นะครับรุ่น ดี เอส เอ หนึ่งสองหนึ่งห้า นะครับ ก็ผลออกมาก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือแบตกลับมาใช้งานได้ปกติทั้งสองลูกนะครับ คือบางครั้งนะครับเครื่องวัด ซี ซี เอ วัดค่ามาได้นี่นะฮะอย่าเพิ่งสรุปนะครับว่า แบตลูกนี้เสียหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลอง ลองชาร์จดูก่อนนะครับดูความ คืบหน้าของแบตนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับที่สำคัญก็คือ ต้องดูแผ่นธาตุนะครับว่าแผ่นธาตุ มีความสมบูรณ์ไหมนะครับถ้าเทียบกับแบตใหม่นะฮะ อย่างตอนแรกนะครับที่ดึงโหลดไปครั้งแรกนะครับเข็มก็ไม่ร่วงนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองดึงซ้ำอีกสักทีหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ เอาเป็นลูกทางขวามือนะครับ ที่เครื่องแจ้งมาว่าเป็น แบตเสียนะฮะ จะลองดึงโหลดดูเลยนะครับว่า ถ้าผ่านเครื่องดึงโหลดแล้วนะครับ เข็มไม่ร่วงนะฮะแบตลูกนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะฮะเข็มไม่ร่วงนะครับ แล้วเราก็มาดูค่า ซี ซี เอ อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ซี ซี เอ จะจะจะลดลงหรือเปล่านะครับ ถ้า ซี ซี เอ ลดลงต่ำกว่าลดลงมากกว่า หนึ่งร้อย ซี ซี เอ ก็ แต่ลูกนี้ตีเสียได้เหมือนกันนะครับ ซี ซี เอ เพิ่มขึ้นนะครับแรงดัน ตกลงนิดหน่อยนะครับ ก็สรุปว่า แบตทั้งสองลูกนี้นะฮะ กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เกือบเทียบเท่าแบตใหม่เลยนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะก็ มาทำให้ดูเพียงแค่นี้นะครับใช้เวลาประมาณ สิบกว่านาทีนะครับคลิปสั้นๆก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ